สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับพามาเที่ยวกันที่วัดโบสถ์นะครับอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ วัดนี้ก็ถือเป็นวัดที่ อยู่ออกมานอกเมืองนิดนึงนะครับเป็นวัดกำลังที่จะ พัฒนานะครับกำลังจะสร้าง วัดเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกวัดหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะมีรูปยักษ์นะครับเฝ้าประตูนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ รอบๆวัดกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็ซุ้มประตูเข้านะครับวัดโบสถ์ วันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับสวยงาม นี่ครับทางเข้าเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับดู บรรยากาศสองฝั่งข้างทางนะครับ เป็นวัดที่มีเนื้อที่ถือว่าเยอะมากนะครับวัดตามต่างจังหวัดนี้จะเนื้อที่เยอะครับ ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็พระพุทธรูปต่างๆนะครับในจุดต่างๆที่กำลังจะสร้างวัดขึ้นมานะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับโดยที่เราจะเดินไปกันที่พระอุโบสถนะครับไปไหว้หลวงพ่อในพระอุโบสถ ซึ่งทาง เจ้าวาดนะครับบอกว่าหลวงพ่อขาวในพระอุโบสถนั้นศักดิ์สิทธิ์มากให้ไปกราบไหว้ท่านก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินทางไป ไหว้พระที่พระอุโบสถกันก่อนนะครับ บริเวณรอบๆก็จะมีต้นไม้นะครับขึ้นสวยงามแล้วก็ทางวัดก็จะปลูกต้นไม้ต่างๆไว้นะครับเนี่ยครับน้ำเต้าอินเดียนะครับผม ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่เห็นก็จะเป็นยุคปัจจุบันนะครับ ก็เพิ่งสร้างนะครับแล้วก็พัฒนาวัดกันไปนะครับผม ศิลปะก็ศิลปะยุคปัจจุบันนะครับ ก็จะมี แปลงเกษตรปลูก พืชพันธุ์ชนิดต่างๆไว้ให้ชมกันนะครับ ก็ถือเป็นวัดที่กว้างขวางมากนะครับ ระหว่างเดินไปโบสถ์ก็จะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มกระเวก วัดค่อนข้างจะเงียบนะครับถ้าไม่มีงาน วัดหรืองานประจำปีก็จะไม่ค่อยมีคนเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในพระอุโบสถกันนะครับ นี่ครับเข้ามาข้างในพระอุโบสถนะครับ ข้างในก็จะค่อนข้างจะแปลกตาจากวัดอื่นๆนะครับ เนื่องจากทาด้วยสีแดงนะครับ แล้วก็ผนังข้างฝาพระอุโบสถ ทุกด้านนะครับ ก็จะมี เป็น พระนะครับ พระเครื่อง พระพุทธรูปนี่ก็ประดับประดาไว้นะครับ ข้างในจะทาด้วยสีแดง สีแดงสดเลยนะครับ นี่ครับรอบๆก็ จะมีพระเครื่องนะครับ องค์ใหญ่ ติดไว้ด้านรอบรอบๆทุกมุมเลยครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นพระประธานในวัดนะครับ แล้วก็หลวงพ่อขาวนะครับ องค์เล็กนั้นที่เห็น ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามแปลกตาอีกหนึ่งวัด อันนี้ออกมานะครับ ด้านนอกนี้เป็นศาลาวัดนะครับ มาทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ ถวายสังฆทาน ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ซึ่ง ทำเหล็กดัดกันไว้นะครับ กันพวกมิจฉาชีพมาขโมยนะครับผม และด้านหลังก็จะมีพระเครื่องนะครับ ติดไว้ให้ดูนะครับ นี่ครับพระเครื่องจากวัดต่างๆนำมาติดแสดงไว้ให้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดผ่านมาแถวนี้ก็สามารถแวะมา ทำบุญที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ มีพระเครื่องมากมายนะครับ ของจังหวัดอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ ออกกันมาด้านนอกนะครับ ก็จะมี ซุ้มนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือของ ชาวไร่ชาวนา และก็ชาวเกษตรกรนะครับ ไว้จัดแสดงให้ได้รับชมกันนะครับ รวมทั้งเครื่องสานต่างๆนะครับ จะมีพระพุทธรูปนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปะในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จะมีหลวงพ่อโสธรนะครับผมอยู่ด้านนอก ซึ่งด้านหลังนี้ก็จะเป็นแปลงนานะครับ เตรียมไว้ทำเพื่อเป็นแปลงสาธิต ทุ่งนาน้อยนะครับ ให้ ประชาชนนั้น ที่ผ่านไปผ่านมาได้เข้ามาทำบุญแล้วก็ได้เยี่ยมชมนะครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ว่าในการทำนาเป็นอย่างไรบ้าง ตรงนี้ก็อยู่ในช่วงการ ก่อสร้างนะครับ อยู่ในช่วงการดำเนินการ ถือว่าเป็นวัดที่มีพื้นที่ใหญ่มากนะกว้างขวางมากเลยครับ ทางหลวงพ่อก็สามารถที่จะทำประโยชน์นะครับให้เต็มพื้นที่เพื่อที่ให้ประชาชนได้ เข้ามา เยี่ยมชมวัดนะครับผม แล้วก็ไม่เป็นการทิ้งพื้นที่ให้เสียเปล่าไปนะครับ ถ้าเสร็จแล้วก็คงจะ ดูสวยงามร่มรื่นนะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็มีควายเผือกนะครับ ควายเผือกเห็นไกลๆนะครับเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดูนะครับ นี่ครับผม ควายเผือกนะครับ มีบ่อน้ำนะครับสร้างไว้เพื่อที่จะ เลี้ยงบัว นี่ครับกำลังพัฒนาวัดอยู่นะครับกำลังสร้างอยู่ น้ำใสมากทีเดียวนะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็พระพุทธรูปทรงยืนอยู่นะครับผม องค์ขาวสวยนะครับแล้วก็ มีพญานาคเจ็ดสีนะครับ ก็กำลังจะก่อสร้างอยู่นะครับก็ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ